เพื่อที่จะเป็นมนุษย์ที่ไม่มีความบาป เพื่อที่จะเป็นพระผู้ไถ่ พระเยซูปฏิสนธิด้วยพระวิญญาณบริสุทธิ์อาเมน สวัสดีครับ ผมเป็นมิชชันนารีเกาหลีชื่อBanseokLeeกำลังรับใช้ Campus Mission ที่กรุงเทพอยู่และออกอากาศทีวีข่าวประเสริฐเพื่อพวกนิสิตนักศึกษาและปัญญาชนไทยให้กลับใจเสียใหม่เชื่อพระเยซูได้ความรอดแล้วก็เติบโตขึ้นเป็นสาวกที่ดีของพระเยซู หัวข้อพระวจนะของวันนี้นั้นคือพระเยซูทรงปฏิสนธิโดยพระวิญญาณบริสุทธิ์ ข้อจดจำนั้นลูกาบทที่หนึ่งข้อที่สามสิบห้า ทูตสวรรค์จึงตอบนางว่าพระวิญญาณบริสุทธิ์จะเสด็จลงมาเหนือเธอ และฤทธิ์เดชของผู้สูงสุดจะปกเธอ เพราะฉะนั้นองค์บริสุทธิ์ที่เกิดมานานจะได้ชื่อว่าเป็นพระบุตรของพระเจ้า ท่านทั้งหลายพอทราบได้ไหมครับว่าพระเยซูทรงเป็นใครผู้ที่ไม่ได้เรียนพระคัมภีร์ คงงงว่าเป็นมนุษย์ หรือพระเจ้าซึ่ง มองเห็นพระกาย ก็เป็นมนุษย์ แต่ผู้ที่เชื่อพระเจ้านั้นก็บอกว่า พระเยซูทรงเป็นพระเจ้า แต่เมื่อเราเรียนเกี่ยวกับการบังเกิดของพระเยซูเราพอทราบได้ว่าพระเยซูทรงเป็น ใครอย่างชัดเจน คือเป็น มนุษย์หรือเป็นพระเจ้า ก็นั้นวันหนึ่งทูตสวรรค์องค์หนึ่งชื่อกาบรีเอลมาเยี่ยม บ้านของมารีซึ่งเป็นชาวพรหมจารีที่อยู่ในเมืองเล็กๆชื่อนาซาเรต ตอนนั้นมารีจะแต่งงานกับโยเซฟช่างไม้ ก็ถือว่า ทั้งสองคนเป็นคนธรรมดา ไม่ใช่เป็นผู้มีฐานะแน่นอน แต่ทั้งสองท่านโยเซฟกับมารียเป็นผู้ที่มีความเชื่อต่อพระพักตร์พระเจ้า ผู้ที่มีความเชื่อเป็นผู้ที่น่ารัก และสมควรที่จะได้รับพระพรจากพระเจ้าเมื่อกาบรีเอลเห็นมารีก็ทักทายดังนี้นะครับเธอผู้ที่พระเจ้าโปรดปรานมาก จงชื่นชมยินดีเถิด องค์พระผู้เป็นเจ้าสถิตอยู่กับเธอ แม้มารีเชื่อและรักพระเจ้าอยู่เสมอแต่ ไม่แน่ใจว่าพระเจ้าโปรดปรานเธอมากขนาดนั้น และพระเจ้าทรงสถิตอยู่กับเธอด้วย ต่อไปทูตสวรรค์แนะนำพระเยซู ที่จะบังเกิดโดยผ่านร่างกายของมารีดังนี้ ผู้นั้นจะเป็นใหญ่ และจะได้ชื่อว่าเป็นบุตรของพระเจ้าสูงสุด องค์พระผู้เป็นเจ้า ผู้เป็นพระเจ้าจะประทานบัลลังก์ของดาวิดบรรพบุรุษของท่านให้แก่ท่าน และท่านจะครอบครองพงศ์พันธุ์ของยาโคบสืบไปเป็นนิจ และแผ่นดินของท่านจะไม่มีวันสิ้นสุดเลย หมายถึงว่าบุตรที่มารีจะคลอดนั้น คนไม่ธรรมดาจริงๆ ไม่ใช่เป็นคน คำแรกของทูตสวรรค์เกี่ยวกับพระเยซูนั้นคือพระองค์จะเป็นใหญ่ เพราะว่าพระเยซูทรงเป็นพระบุตรของพระเจ้าสูงสุด และพระเยซูทรงเป็นกษัตริย์แห่งกษัตริย์ทั้งหลายคือ King of Kings ซึ่งพระองค์ครอบครองเป็นนิจ แผ่นดินของพระองค์จะไม่มีวันสิ้นสุด พระเยซูทรงเป็นพระบุตรของพระเจ้า Jesus is the Son of God. นี่เป็นฐานะที่แท้จริงของพระเยซู แสดงว่าพระเยซูไม่ใช่เป็นมนุษย์เหมือนเรานะครับ ทั้งนั้น การบังเกิดของพระเยซู ไม่เหมือนกับมนุษย์ทั่วไป ก็เลย ทูตสวรรค์อธิบายเรื่องนี้ให้มารีเข้าใจทางนี้นะครับ ตามข้อจดจำของวันนี้ ทูตสวรรค์จึงตอบนางว่า พระวิญญาณบริสุทธิ์จะเสด็จลงมาเหนือเธอ และฤทธิ์เดชของผู้สูงสุดจะปกเธอ เพราะฉะนั้น องค์บริสุทธิ์ที่เกิดมานั้นจะได้ชื่อว่าเป็นพระบุตรของพระเจ้า พระเยซูทรงปฏิสนธิโดยพระวิญญาณบริสุทธิ์ อาเมน เนื่องจากความบาปของอาดัม ลูกหลานทั้งหลายของอาดัมนั้นก็ทุกคนเป็นคนบาป ไม่มีใครเป็น คนชอบธรรมแม้แต่คนเดียว แล้วปลายทางของคนบาปนั้นคือนรก นี่เป็นสถานะชีวิตของคนบาปทั้งหลาย เพื่อที่จะช่วยชีวิตคนบาปทั้งหลาย พระเยซูได้ทรงบังเกิดโดยผ่านร่างกายของมารี แต่มารีคลอดบุตรของพระเจ้าได้ยังไงนะครับ นี่แหละเป็นคำตอบของทูตสวรรค์กาเบรียล คือพระวิญญาณบริสุทธิ์จะเสด็จลงมาเหนือเธอ และ ฤทธิ์เดชของผู้สูงสุดจะปกเธอ ก่อนที่จะ โยเซฟกับมารีอยู่ด้วยกับเป็นสามีภรรยากัน ในท้องของมารีมีชีวิตเนื่องจากงานของพระวิญญาณบริสุทธิ์ ด้วยงานของพระวิญญาณบริสุทธิ์ พระเยซูทรงปฏิสนธิ ผู้ที่รู้เรื่องนี้และเชื่อคนนั้นเป็นสุข ถ้าอย่างนั้น ทำไมพระเยซูจำเป็นต้องปฏิสนธิด้วยพระวิญญาณบริสุทธิ์ไม่ใช่ แบบทั่วไปของมนุษย์ ก็เนื่องจากพระผู้ช่วยให้รอดนั้นต้องเป็นผู้ที่ไม่มีความบาปถึงจะมีสิทธิ์ที่จะล้างบาปของคนบาปทั้งหลายได้เพราะว่าคนบาปก็ไม่สามารถไถ่บาปของคนบาป ได้ใช่ไหมครับเพื่อที่จะเป็นผู้บริสุทธิ์ปราศจากความบาปแม้แต่จุดเดียวพระเยซูทรง ปฏิสนธิโดยพระวิญญาณบริสุทธิ์ดังนั้นเรายอมรับพระเยซูเป็น พระบุตรของพระเจ้า เราสรรเสริญพระเยซูซึ่งได้ทรงบังเกิดเพื่อไถ่บาปเราโดยถูกตรึงไม้กางเขน ท่านทั้งหลายพอทราบแล้วเข้าใจว่าทำไมพระเยซูปฏิสนธิด้วยพระวิญญาณบริสุทธิ์ใช่ไหมครับ นี่แหละเป็นเรื่องที่เกิดขึ้นจริงโดยผ่าน ชีวิตของมารีซึ่งเป็นผู้หญิงที่มีความเชื่อเมื่อมารีฟังคำพูดของทูตสวรรค์แล้วปฏิกิริยายังไงนะครับ เมื่อเราเชิญลูกแกะไทย ให้เรียนพระคัมภีร์หรือเข้าร่วมนมัสการก็มักจะลังเลใจหรือเอ่อบอกว่าอยากจะถามพ่อแม่ ไม่สามารถตั้งใจได้ ผมไม่ชอบคนมีนิสัยที่ตั้งใจไม่เป็นนะครับ แต่สำหรับมารีเป็นยังไงนะครับ สาวพรหมจารีตั้งครรภ์ มันเรื่องง่ายหรือยากลำบาก ไม่มีใครเชื่อใจคำพยานของเธอได้ที่สังคมยิวซึ่งค่อนข้างเข้มงวดทางด้านศาสนา ถ้าหากผู้หญิงพรหมจารีตั้งครรภ์เมื่อยังไม่ได้แต่งงานกันและบอกว่าดิฉันตั้งครรภ์ด้วยพระวิญญาณบริสุทธิ์ ใครจะเชื่อคำพูดนั้น แต่ มารีตั้งใจยังไงนะครับทุกข้อสามสิบแปด มารีจึงกล่าวว่านี่แน่ข้าพเจ้าเป็นทาสของ องค์พระผู้เป็นเจ้า ข้าพเจ้าพร้อมที่จะเป็นไปตามคำของท่านเมื่อผมอ่านและฟังข้อนี้ผมรู้สึกประทับใจไม่น้อยทีเดียว เพราะว่าในคำตอบของมารี เต็มเปี่ยมความเชื่อและการเชื่อฟังแด่พระเจ้าในฐานะมนุษย์ ผู้ถูกพระเจ้าได้ทรงสร้าง นี่แหละเป็นท่าที่ถูกต้องต่อพระพักตร์พระเจ้า มารีจึง น่าเคารพและที่ศาสนาคาทอลิกนั้นก็สรรเสริญเธอด้วย ก็เพราะว่ามีพลังตั้งใจตามพระประสงค์ของพระเจ้านั่นเอง เมื่อข้าพเจ้า เทศนา ช่วงสุดท้ายในทีวีข่าวประเสริฐนี้ข้าพเจ้าก็เชิญให้ผู้ฟัง ขอเชิญเรียนพระคัมภีร์แล้วเข้าร่วมนมัสการ ก็แทบจะไม่มีใครกล้าตัดสินใจ ก็เพราะว่าในสังคมไทย ซึ่งเต็มเปี่ยมการกราบไหว้รูปเคารพ มันลำบากอยู่แล้ว ก็ผมรู้สึกเสียดาย สรุปว่าพระเยซูทรงเป็นใครนะครับพระเยซูทรงเป็นพระบุตรของพระเจ้าและพระองค์เสด็จมาสู่โลกนี้ในฐานะเป็นพระผู้ไถ่ คือได้ทรงเสด็จมาเพื่อถูกฆ่าตายเนื่องจากความบาปของเราเพื่อที่จะ ทำหน้าที่นี้ พระเยซูจำเป็นต้อง ปฏิสนธิโดย พระวิญญาณบริสุทธิ์ คือใส่ร่างกายมนุษย์เราแต่พระองค์ทรงเป็นพระเจ้าเพื่อที่จะเป็นมนุษย์ที่ไม่มีความบาป เพื่อที่จะเป็นพระผู้ไถ่ พระเยซูปฏิสนธิด้วยพระวิญญาณบริสุทธิ์อาเมนขอให้พระเจ้าทรงอวยพรให้เราทั้งหลายเปิดใจและเชื่อพระเยซู แล้วก็เราจะไปแผ่นดินของพระเจ้าด้วยกัน พระเจ้าทรงอวยพร